ตอนแรกเขาคิดว่า คงไม่ได้ข้าวก็เลยปล่อยนะครับ แต่ทีนี้ย่ำตอแล้วเอ๊ะมันเกิดขึ้น ก็เลยเอา กิ่งทองใบหยกมาหว่าน ดูสิมันจะงามขึ้นมาไหม ปา สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งนะครับ มาที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณครับ มาติดตามผลงานเมื่อเราเอาเทนเดอร์มาส่ง แล้วก็กิ่งทองนะครับ ใบหยกมาให้เขาทดลอง อันนี้มาดูแปลงนานะครับเขาเรียกว่าย่ำตอนะครับ หลังจากที่เก็บเกี่ยวเมื่อเดือนสิงหาก็ย่ำตอฟางนะครับ ให้มันขึ้นมาเองนะไม่ได้หว่านนะครับ ปรากฏว่าโอ้โหเห็นครับ เขาเอากิ่งทองใบหยกมาคิดว่าจะไม่ได้ข้าวนะครับ แต่ตอนนี้มันแตกกอ คือย่ำตอนะครับทำไมมันถึงแตกกอออกมาขนาดนี้ เหมือนกับหว่านใหม่เลย เดินไปดูแล้วโอ้โหพี่น้องครับ โอ้โห อุ้ย เขียวปึ๊ดเลยครับ อย่างงามอย่างงามอย่างงาม นี่เห็นไหมครับ ได้เกี่ยวแน่นอนครับ แต่ตอนนี้เอากิ่งทองใบหยกมาลองใส่ โอ้โห อย่างงามครับพี่น้อง เนี่ยครับ มันก็มีนะครับ มี ข้าวดีดซึ่งมันเป็นตอเก่าครับ แต่ข้าวเนี่ยดีๆทั้งนั้นเลยเขียวปึ๊ดเลยครับ บังเอิญมาถ่ายตอนนี้ฝนกำลังจะตก โอ้หลังจากที่ ใช้กิ่งทองนะครับ อันนี้คือโอ้โหน้ำมันเสียครับพี่น้องครับ น้ำเน่า น้ำของเขาเนี่ย มันมาจากท่อระบาย ท่อตรงนี้ครับ ท่อมันติดกับถนน มันก็เลยกับคลองที่เป็นน้ำเน่านะเนี่ย มันส่งผลเสียกับข้าวนะครับ เห็นไหมครับ แต่ว่าเราใช้ใบหยกมาหว่าน อันนี้นาที่เป็นย่ำตอนะครับ ย่ำตอ โอ้โห มันเขียวงามแล้วแล้วก็เอากิ่งทองมาฉีดนะครับ พ่นไปรอบเดียวเขาบอกพ่นไปรอบเดียวเองนะครับ ทดสอบนะครับ ปรากฏว่าโอ้โหงามมาก เขียวเขียวปึ๊ดเลยครับพี่น้องครับ โอ้ครับนี่ครับ เห็นไหมครับนี่นี่ตอนะครับ ย่ำตอนะครับ นาข้าวที่ย่ำตอนะฮะ ทำไมถึงงามขนาดนี้ โอ้โห ย่ำตอนะครับ เป็นตอสองตอสามนะครับ คือมันมีปัญหาข้าวดีดนะครับ ตอนแรกเขาคิดว่า คงไม่ได้ข้าวก็เลยปล่อยนะครับ แต่ทีนี้ย่ำตอแล้วเอ๊ะมันเกิดขึ้น ก็เลยเอา กิ่งทองใบหยกมาหว่าน ดูสิมันจะงามขึ้นมาไหม ปรากฏว่า โอ้มันงามเขียวปึ๊ดคิดว่า เป็นตัวทดสอบโอ้ฝนจะมาแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ฝนตกนะครับ เนี่ยครับมันเขียวปึ๊ดเลย เขียวแบบโอ้